ปิดท้ายกันที่แดนมังกรสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ที่ในช่วงนี้นั้นกำลังมีผลงานหนังปลุกจิตสำนึกรักชาติเข้าฉายเนื่องในโอกาสครบรอบ 90 ปีของพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะ แต่ว่ากลับมีกระแสข่าวด้านลบเกี่ยวกับกองทัพจีนออกมาจากปากของดาราสาวที่ในอดีตเคยเป็นบุคคลในกรมกรอง จะเป็นข่าวอะไรนั้นไปติดตามค่ะ
I don't want anybody else. When I think about you, I touch myself.
ไปหลิงนักแสดงสาวจีนอเมริกันวัย 44 ปีที่ก่อนหน้านี้นอกจากช็อตร้อนแรงบนพรมแดงแล้ว ผลงานโกฮอลลีวูดซึ่งเป็นที่รู้จักของเธอก็มีทั้งหนัง The Crow Red Corner Wild Wild West และซีรีส์ Entourage ล่าสุดเธอได้เปิดอกเปิดใจผ่านทางรายการ Celebrity Rehab with Dr. Drew Reality รวมคนดังเข้ารับการบำบัดทางช่อง VH1 ซึ่งไปหลิงเธอได้เข้าร่วมเพื่อดูแลรักษาอาการติดเหล้าของตัวเอง นักแสดงสาววัย 44 ปีรายนี้ระบุว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอกล้าย้อนกลับไปหาความทรงจำอันเลวร้ายในอดีต ซึ่งแม้แต่พ่อแม่ของเธอก็ยังไม่เคยได้ทราบเรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยเธอยังรับใช้ชาติอยู่ในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ People Liberation Army ในวัย 14-17 ปีในช่วงยุค 80 เธอได้ถูกบังคับให้ต้องหลับนอนกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพหลายคนถึงขั้นตั้งท้องลูกและต้องทำแท้ง แถมไม่ใช่เธอเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่เจ้าหน้าที่หญิงในกรมกองเดียวกันกับเธอในทิเบตก็ถูกมอมเหล้าและจับขึ้นเตียงกับเจ้าหน้าที่ในกองทัพไม่สับหน้าเช่นกัน
I'm so mental, my track record speaks for itself.
ประเด็นนี้ไปหลิงระบุว่าจนปัจจุบันเธอก็ยังไม่เคยได้รับคำขออภัยหรือความยุติธรรมใดๆ ปัจจัยสำคัญก็น่าจะเป็นเพราะวัฒนธรรมอันเข้มงวดในแดนมังกรที่ผู้อยู่ใต้อำนาจไม่มีสิทธิ์มีปากมีเสียง ต้องฟังและทำตามผู้บังคับบัญชาเพียงเท่านั้น เธอเองก็รู้สึกกังวลไม่น้อยกับการนำเอาฝันร้ายในอดีตมาเปิดเผยในครั้งนี้ แต่การเข้ารับการบำบัดกับรายการ Celebrity Rehab นี้ทำให้เธอกล้าจะเผชิญกับอดีตที่เจ็บปวดและเก็บงำมายาวนาน ซึ่งเธอก็หวังว่าอย่างน้อยเรื่องนี้จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจหรือทำให้เพื่อนหญิงอีกหลายๆคนที่สิ้นหวังในชีวิตได้เห็นว่ามีเพศหญิงเพศแม่อีกมากมายที่เคยตกอยู่ในชะตากรรมถูกกระทำอย่างเดียวกัน ดังนั้นจึงขออย่าสิ้นหวังหรือยอมแพ้ ซึ่งล่าสุดหลังมีข่าวนี้ออกมากระทรวงการต่างประเทศทางการจีนไม่ขอออกความเห็น ขณะที่กระทรวงการกลาโหมของจีนเองยังไม่ออกมาคอมเมนต์ใดๆด้วยค่ะ
Sweet as Kool-Aid too. 96,
และก็อย่างที่แจ้งไปว่าในช่วงนี้นั้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 90 ปีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งเป็นพรรคการเมืองหลักของจีนและเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ช่วงนี้จึงถือเป็นช่วงเวลาที่สื่อต่างแดนได้เปรียบเทียบว่าแดนมังกรนั้นเหมือนถูกครอบหรือปกคลุมไปด้วยกระแสคลื่นสีแดงแห่งการโฆษณาชวนเชื่อ สนับสนุนปลุกเร้าให้คนรักและสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์จีน เริ่มจากตั้งแต่เมื่อกลางเดือนที่แล้วผลงานหนังฟอร์มใหญ่ The Founding of a Party หรือ The Great Revival กับเนื้อหาเรื่องราวประวัติศาสตร์การก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ได้ดาราชั้นนำของจีนนับร้อยร่วมประชันบทบาท รวมถึงทีวีซีรีส์ทางจอแก้วเรื่อง Red Tide เวทีจัดแข่งขันร้องเพลงหรือการจัดแสดงผลงานศิลปะ ทั้งหมดล้วนแล้วแต่มีเนื้อหาเชิงกระตุ้นให้ประชาชนรักชาติ และสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์จีน หลายเรื่องราวถึงขั้นมีการแจกตั๋วให้มาชมฟรี จัดให้เป็นวันหยุดหรือออกนโยบายลดทอนและตัดคู่แข่งอย่างหนังฮอลลีวูดไม่ให้มาเข้าฉายชนกันและอีกมากมาย แต่เมื่อไปหลิงได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงสวนทางอย่างนี้ เธอจะเจออะไรนอกเหนือจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการทำตัวล่อแหลมประพฤติตัวงามหน้าเหลือเกินกว่าของเดิมหรือเปล่านั้นก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามค่ะ
All rhymers with Alzheimer's, line up, please. All mommies with mind freeze, please line up, please. All bloggers with comments, please. I come in peace.